ตัวนี้เป็นลูกสาวบุรี อันบิ๊กบุรีรัมย์นะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นลูกไส้อันโก้เมืองเพชรครับ อายุได้4 เดือนกว่าครับ ลูกไส้ครับ เป็นลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ครับ เป็นน้องสาวตัวเมื่อกี้นะครับเนี่ย อายุได้อันประมาณปี 7 เดือนแล้วครับ ความสูง139เป็นควายสายเขานะค้รับ
โอ
เขาใหญ่ครับ เขาใหญ่เขากลุ่มบ้องเลยครับใหญ่ใหญ่ก็แขนนี่ครับคุณนะ
คือยังค่อยผูเลยให้ติน
ครับใหญ่ก็แขนกระโหลกใหญ่อย่างงามครับ ผู้ใดไปเฮ็ดแม่พันธุ์นี่ตัวนี้จบเลยครับ ลูกตัวนี้เป็นลูกสาวหยกมงคลนะครับเนี่ย ลูกสาวหยกมงคลสูง143ครับ อายุได้2 ปีครับ
พ่อตินสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ่าวต้อม ชุดนี้มีแต่ตัวเด็ดๆนะครับ อันเหมามาเลยครับ เพราะว่า ข้าเจ้าซื้อมาคัดมามีแต่ตัวดีๆนะครับเนี่ยชุดนี้มีแต่เด็ดๆเลยครับ แต่ว่าบางตัวก็ได้ใบมาบางตัวก็บ่ได้ใบมานะครับ เบิ่งเอาเด้อหามัก
พ่อตินก็หาควายเก่งเลยครับ
<laughs> ก็พอได้อยู่ครับ
ผ่านแค่2-3 มือครับพี่น้องคือหาควายชุดใหม่ที่เด็ดก็เก้านะครับ
ครับ
มาฝากพี่น้องอีกแล้วครับ พ่อตินครับฝากเบอร์โทรที่อยู่นะครับ
ครับชื่อตินครับ บ้านหนองปลาขาวตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ เบอร์โทร 0878548291 ครับ
ครับผมพี่น้องครับผมทายอยู่ข้างทางกับทางห้อยตินเดอร์ถ้าเกิดเสียงแทรกนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่รับชมคลิปนี้ครับ พี่น้องครับ ผมทายให้พี่น้องในเบื้องคร่าวๆครับขันพี่น้องเบื้องบอกไหนมาชัดเจนครับให้มาเบื้องหน้าคอกกับทางห้อยตินดีสุดครับรายละเอียดตัวแรกครับ
ครับ อันนี้เป็นควายอันลูกแรกนะครับ แม่เพื่อนนี่เป็นอันควายอันมีเลือดลูกผสมจักหน่อยนะครับ แม่ตัวนี้เป็นลูกสาวบุรี อันบิ๊กบุรีรัมย์นะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นลูกไส้อันโก้เมืองเพชรครับ อายุได้4 เดือนกว่าครับ ลูกไส้ครับ สถานะแม่ตอนนี้ยังบ่ทันได้ผสมนะครับเด้อ
ป้าห้อยตินครับ
ความสูงแม่147ครับ ผมเปิดราคาไว้65,000 บาทครับ
ราคานี้ให้ต่ออยู่นะครับ
ครับคุยกันได้ครับ
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งลูกชายเพื่อนให้ชัดเจนครับ ลูกชายโก้เมืองเพชรดีครับ
ประกวดได้เลยครับ เพราะว่าเป็นสายประกวดอยู่แล้วครับ ลูกมันน่ะ เดินได้เลยครับ
นี่ครับคือการใจลูกเพื่อนพี่น้องยอมรับนะครับ
สีสูงซ้ำแม่เหรอครับ
ใจลูกดีใจลูกเด็ดครับ โอ้ผิวดีครับพี่ติน
แม่นครับเบิ้งแม่เพิ่นแม่ครับมันนั่นลูกกันบิ๊กบุรีรัมย์มันหายากเลยครับ
ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ดีครับ
เป็นลูกไส้ได้ครับเนี่ย ตัวนี้เป็นลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ครับแม่เพิ่นครับ
แมนครับ แม่เพื่อนเป็นลูกแรกนะครับ
แม่นครับเป็นควายลูกแรกครับ
ลูกแรก
บัดนี้ตัวนี้เป็นลูกไส้อันโก้เมืองเพชรครับ
หน้างามพี่น้องหน้าอกแข้งขา โอ้ได้ครับพี่ตินครับ เป็นควายที่น่าเลี้ยงเลยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ยอมรับครับพี่ตินเนื้อหนังเพิ่นดีแท้
ชิ่งดีครับ
ลำตัวยาวดีเนาะ คมหนาคมลึกชัดเจนเลยนะครับ พี่น้องเป็นควายที่สมส่วนนะครับ เป็นควายแม่ใหญ่ น่าเลี้ยงครับพี่ติน เหมาะสำหรับพี่น้องเอาไปต่อยอดเนาะ
ครับ
ไปเลี้ยงไปดูแลนะครับ
ลูกกับเกี้ยงครับ
เบื้องบรรท้ายครับ พ่อตินครับผมมองว่าเพิ่นใจลูกเด็ดครับ
แม่นครับ
แบบนี้แหละพี่น้องพี่น้องเห็นการใจลูกเพิ่นนะครับ สบายใจเลยนะครับ โอ้แข้งขาโยกห้อยติน ห้อยตินครับย่างให้เบิ้งจะน้อยนะครับ เอาพี่น้องครับเบิ้งทางย่างทางเดินเพิ่นเด้อสำหรับพี่น้องทางไกลครับ ฝนตกไหมครับพี่น้องอยากจะจืดแน่ครับ เนื้อหนังดีเนาะห้อยตินเนาะ
ผิวพรรณดีครับเนื้อหนังดีครับดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ
พี่น้องเบิ้งนะครับแม่เพิ่นเป็นควายที่ลำยาวคือจังเป็นควายที่ ลำโตสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมครับความหนาความลึกชัดเจนเลยครับ ที่สำคัญห้อยตินครับเด็ดคักลูกเพิ่น
ครับ
ใหญ่แท้เนาะ
ครับใหญ่แท้ สีซับแม่เหรอครับควาย4 เดือนกว่าครับ
โอ้หน้าคงหน้าเขาได้เบิดครับพี่น้องแม่เพิ่นไหมครับใส่เผือกออกเผือกไหมครับ ห้อยตินครับประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบนึงครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกสาวอ่อนบิ๊กบุรีรัมย์นะครับสูง147ครับผมเปิดไว้ 65,000 บาทครับตัวนี้เป็นอัน ลูกไส้โก้เมืองเพชรครับ
ครับแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
สูง147ครับ
เป็นลูกแรกเนาะ
ควายลูกแรกครับ
นี่แหละพี่น้องคือควายยังสดยังใสนะครับที่สำคัญเพิ่นใจลูกดีพร้อมนี่แหละครับควายแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับไปพัฒนาไปต่อยอดเด้อคันพี่น้องอยากได้ครับคุยกับทางห้อยตินครับในราคานี้สามารถต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
ครับมาแต่มักครับพี่น้องโทรคุยกับทางห้อยตินเด้อผมแนะนำครับพี่น้องเป็นควายที่น่าเลี้ยงน่าไปพัฒนาครับ
รายการที่2ครับตัวนี้เป็นลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ครับเป็นน้องสาวตัวเมื่อกี้นะครับเนี่ย อายุได้ประมาณปี7 เดือนแล้วครับ ความสูง139
ห้อยตินเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 39,000 บาทครับ
ยังให้ต่อปะครับ
ครับคุยกันได้ครับ
สำหรับพี่น้องที่อยากได้ควายแม่สาวไปเลี้ยงไปพัฒนาเนาะ
ครับ
โอ้ห้อยตินครับยอมรับครับกระดูกแข้งขาเพิ่นได้เนาะ
ครับ
เนื้อหนังนี่คือจังใหญ่เพิ่นตัวที่แล้วเนาะ
เป็นชิ่งประกวดเลยครับ
โอ้ ยาวไหมพี่น้องลำตัวยาวได้คมหนาคมลึกเป็นควายที่สมส่วนนะครับ ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์
พ่อเดียวแม่เดียวกันนะครับเป็นน้องแท้ๆกันเลยเด้ครับ ตัวนั่นเป็นเอี้ยย่างตามมาบัดนี้ตัวนี้ก็มาในท้องมานะครับ
ครับ
มาจังซี่นะ
งามไหมพี่น้องโอ้สมส่วนคักไหมครับเอาเบื้องหน้าตานะครับ ตาแต้มใหญ่พี่น้องหัวใหญ่นะครับเขาเปิดกว้างนะครับ แต่อกแข้งขาชัดเจนเนาะห้อยตินเนาะ
ครับงามครับ ยาวคือพอเลย
เจ้าของเก่าเพิ่นเลี้ยงได้ห้อยตินคือทรงเนื้อหนังดีนะครับ
มันก็กินยากินหยังธรรมดาแหละครับมันเป็นน้ำกรรมพันธุ์ไหมครับกรรมพันธุ์พอเพิ่น สายเจ้าเนื้อคืออันบิ๊กบุรีรัมย์นะครับชิ่งดีชิ่งเหย้าครับเบิ้งเอารวดเรามาบวกกับสายลูกผสมอีกวันนี้เนื้อหนังดีน้ำนมดีก็เห็นผลงานเพิ่นหรอครับใหญ่เพิ่นส่งลูกจังได มันก็สิคือกันนะครับ
ครับเพิ่นยืนดีเนาะห้อยตินเนาะ
แม่นครับงามครับ
เพิ่นจัดท่ายืนดีไหมพี่น้องคือจังควายไม่เชี่ยไม่สายเพิ่นจะยืนเป็นของเพิ่นไหมครับ ป้าดบรรทงบรรทายพี่น้อง โอ้เหลือจินห้อยตินตัวนี้ครับ
ครับ
ราคานี่เนาะ คุ้มคักไหมครับ ฝนตกไหมครับพี่น้องควายน้อยห่าวครับ โอ้อันนี้คือควายตระกูลเดียวกันพี่น้อง
ครับ
โอ้ งามให้ตีนบอกเลยตัวนี้ใครเพื่อได้ไปคุ้มเลยเนาะ
แม่นครับคือกันทั้งใหญ่ทั้งหน่องเลยครับ
เปิดไว้ 39,000 บาทดีครับ
39,000 บาทครับ
บ่แพงดอกให้ตีนสำหรับพี่น้องที่หาไปเลี้ยงแบบว่า ตัวสองตัวงามๆไหมครับแบบนี้ผมถือว่าจบได้นะครับ
จบเลยครับตัวนี้ครับ
พี่น้องเบิ่งเด้อครับกระดูกแข้งขาดีแท้ก็ยังค่อยผูหน่อยแหละครับพี่น้อง นี่คันพี่น้องหาอนาคตต้องแบบนี้ครับ แนะนำอยู่ครับ ห้อยตีนครับตัวนี้ห้อยตีนมากหมองแหนงเพิ่น
ผมมักชิ่งมันครับชิ่งอันมันเป็นชิ่งสายประกวดครับแล้วก็บวกกับสายต่างจังหน่อยครับ น้ำนมมันดีไหมครับสาย
ครับอ๋อ
เราบัดนี้มันก็รอคือพอได้ครับสังเกตก็ไปเบิ้งกดเข้าไปเบิ้งพอมันหรอค่อยว่าเบิ้งลูกมันครับ
<laughs> โอ้ห้อยตีนครับงามงามตัวนี้มักน้ำอยู่ครับ
ครับ
ใส่ทุนบ่หลายไหมห้อยตีนแต่ว่าได้ตัวดีไปเลี้ยงเลยไหมครับ
แม่นครับแต่เฮาทับออกเมื่อปีเมื่อสั้นบ่ได้ดีปานนี้เด้อหาลังเจ้าน่ะ
โอ้
อันนี้ก็เห็นผลงานทั้งเอี่ยทั้งน้องนะครับ
เอาห้อยตีนครับประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบนึง
ตัวนี้เป็นลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ครับอายุได้ประมาณ17 เดือนนะครับ ความสูง139ครับผมเปิดไว้30,000ตัวนี้รายการที่3ตัวนี้เป็นลูกกัน ของอัน เพชรพารวยนะครับ เป็นหลาน ตัวนี้มีศักดิ์เป็นหลานของลุงเพชรหลานแท้ๆเลยนะครับเนี่ย
ครับ
อายุได้15 เดือนครับปี3 เดือนครับ
ความสูง
ความสูง139ครับ ผมเปิดไว้ในราคา 35,000 บาทครับควายตัวนี้มีตำหนิสองนมนะครับ
มองไหนครับห้อยตีน
มีสองนมครับ
สองนม
ครับ
โอ้
คันบ่แม่นสองนมนี่บ่ได้เด้อครับควายตัวนี้
จังว่าผมกำลังซื้อว่าห้อยตีนก็เปิดถึงแท้สินี้
เพราะว่า บ่าวต้องมาซุ่มเบิ่งเขานะครับ เป็นควายสายเขานะครับเขาใหญ่ครับเขาใหญ่เขากลุ่มบ้องเลยครับใหญ่ใหญ่ก็แขนนี่ครับพุ่นน่ะ
คือยังควายผูเลยห้อยตีน
ครับใหญ่ก็แขนกระโหลกใหญ่อย่างงามครับ ผู้ใดไปเฮ็ดแม่พันธุ์นี่ตัวนี้จบเลยครับลูก
ป้าพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่น คนเขานี่สิกำมะหุ่มแล้วเนาะห้อยตีนเนาะ
กำบ่หุ่มครับ ใหญ่ใหญ่ก็ฟ้าเหมือนครับ บักใหญ่เลยครับพุ่นน่ะ
หน้าตาก็ยังควายยักษ์ไหมพี่น้อง
แขนครับ
อู้หน้าตาไหมครับป้าหูใหญ่หัวใหญ่พี่น้อง
ครับ
แข้งขาใหญ่นะครับกระดูกใหญ่ตัวนี้ แต่คือเพียงแค่ว่าเพิ่นสองนม
แม่นครับ
สำหรับพี่น้องที่ยอมรับได้เนาะห้อยตีนเนาะ
แม่นครับ โอ้ย ควายอันมันกระโดดเทละนมนั่นแหละครับมันบ่ห่าวใส่กันเทียเดียวซี่นมนะครับ คนหนึ่งตำนี้มันได้เสื้อ
<laughs> เนาะห้อยตีนเนาะ
ครับ
แต่คนก็ยังมีสองนมเนาะ
แม่นครับคนสองนม ผู้ใดมักสายลุงเพชรต้องตัวนี้เลยครับ
เนาะ
ควายแม่นี่แทบสิบ่มีเลยครับเขายังเสีย
บ่มีครับห้อยตีน
เขากับกระหลวงสิแทบสิบ่มีเลยครับเนี่ย
มีแต่ว่าแพงครับ
แม่นครับ
ที่แรกผมคิดว่าโอ้ห้อยตีนเอาควายผูน้อยมาใส่เนาะครับเขาบักไงครับ
เอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์นี่จบเลยครับตัวนี้
ย่างจะน้อยครับห้อยตีน เห็นไหมมันไทยกับไงไหมครับ
ครับ
ป๊าด ใครเป็นซีนมนี่กับคูณ2เนาะ
โอ้ซีนมนี่บ่ได้เด้อครับนี่ซีนมบ่ได้เด้อ
ครับ บอกเลยพี่น้องตัวนี้นะครับคันพี่น้องมักสายเขาสายกระดูกพลาดไม่ได้ครับ
แต่สองนมนี่ก็บ่ธรรมดาแล้วไปเฮ็ดแม่พันธุ์บ่หาเต่าหลายตัวนะครับ
เนาะ
คันได้ตัวจังซี่
โอ้ยแข้งขาใหญ่เหยียดดีพี่น้องเล็บกระหนาคัก นี่แล้วให้ตินครับไปทางควายใหญ่เลยเนาะ
ครับ
หน้าตาแข้งขาเพิ่นเนาะ งามให้ตินมากเลยครับคันพี่น้องมาตีเรื่องสองนมตัวนี้จัดเลยครับ คุ้มเด็ดเลย มาตินครับประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบนึง
ครับตัวนี้เป็นลูกสาวเพชรพารวยครับ อายุได้ 15 เดือนครับ ความสูง139เปิดไว้35,000 บาทครับ
ครับในราคานี้ห้อยตินยังให้ต่ออยู่เนาะ
คุยกันได้ครับ
สำหรับพี่น้องที่
ใกล้ๆคุยกันได้
มีทุนหน่อยแต่ว่าอยากเลี้ยงควายแบบสไตล์ควายยักษ์เนาะ
ครับ
ครับตัวนี้พี่น้องมีเท่าไหร่เด้อสู่เท่าไหร่ครับคุยกับทางห้อยตินรายการที่4ครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกสาวหยกมงคลนะครับเนี่ย ลูกสาวหยกมงคลสูง143ครับ อายุได้2 ปีครับ ผมเปิดไว้ในราคา33,000 บาทครับ
ห้อยตินครับบาง30,000ถ่วนๆได้ไหมเนาะ
โทรมาคุยกันครับ
ตัวนี้แข้งขาใหญ่เนาะ
ตัวนี้สูงเง่าครับ มันขาดน้ำเลี้ยงครับ
โอ้พี่น้องครับผม
ค่อยมาน้ำกันเหมือนนะครับ
ห้อยตินครับผมยอมเลยครับว่าผมยอมรับครับว่าคือชุดนี้ห้อยตินคัดแบบควายกระดูกใหญ่เนาะ
ครับ
กระดูกใหญ่โครงสร้างดีทุกตัวนะครับที่สำคัญราคาจับต้องได้พร้อม30,000ต้นๆนะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ห้อยตินครับอนาคตสูงใหญ่แท้ครับ
ครับตัวนี้ก็ได้ความสูงครับ
เพราะว่าข้อขาเพิ่นมาดีไหมครับ ขายาวแข้งขายาวพี่น้องเล็บหนาเลยครับ โอ้โครงสร้างสูงยาวครับ เบื้องหน้าตานะครับ ลูกสาวหยกมงคลดีครับ
ครับลูกสาวหยกมงคลครับ
หัวใหญ่พี่น้องเขาใหญ่ครับ หน้ายาวหน้างามสไตล์ควายแม่ครับหน้าอกแข้งขาพี่น้องเบิ้งให้ชัดเจนเด้อ โอ้แต่ว่าแข้งขาใหญ่แท้ห้อยติน
ครับกระดูกใหญ่โครงสร้างดีครับส่วนเอาไปบำรุงไปหยังนี่ไปกินยาดีๆนี่อ้วนใหญ่
แม่นครับ
ขึ้นผู้เดียวเท่านั้นแหละครับ
จุงง่ายอยู่ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับควายอู้คนห่างไว้ห้อยติน
กินเฟื่องกินหยังดีนะครับ ข้วยขาดน้ำเลี้ยงขาดอาหาร
ฟ้ายางไหมพี่น้องยางชึบชึบชึบเลยไหมครับ แข้งขาคนยาวไหม นี่แล้วโครงสร้างมาก่อนพี่น้องต้องหาควายโครงสร้างก้อนแบบนี้ครับส่วนนางนี่ไปเติมเอาครับ เพิ่นยังผิวแห้งเนาะให้ตินเนาะ
แม่นครับ
ก็คือถ้าเกิดได้กินอิ่มๆนี่ผิวสดผิวใสนี่อ้วนเร็วเลยครับควายแบบนี้ครับ
เพิ่งเอามาครับเพิ่งเอามาเฮากับมาขัดมาล้างมาดูแลครับ ผู้ไปทางหน้านี่
ครับ
ใหญ่คุ้มค่าครับ
แต่ว่านิสัยมันใส่ได้ให้ติน
ครับเชื่องทุกตัวครับ
เออเชื่องทุกตัวครับนิ่งทุกตัวเลย นี่แหละพี่น้องเป็นควายที่น่าเลี้ยงนะครับโครงสร้างมาดีนะครับ ทุกอย่างดีเบิดพี่น้อง เพียงแต่ว่าผมมองว่าขาดน้ำเลี้ยงครับแต่ว่าเสี่ยงผู้นี้พี่น้องสามารถไปเติมไปแต่งได้ครับผมมองว่าถ้าเกิดอ้วนขึ้นมาเป็นควายแม่สาวแม่ไงครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวหยกมงคลนะครับ อายุได้2 ปีครับ ความสูง143ครับ ผมเปิดไว้33,000 บาทครับ
ครับก็เป็นในราคาที่พี่น้องทุนหน่อยสามารถจับต้องได้เนาะครับ
ครับ
ที่อยากได้ควายที่สูงที่ใหญ่เนาะไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
ตัวนี้กับพี่น้องมีเท่าไหร่เด้อสู่เท่าไหร่ครับคุยกับทางห้อยตินครับผมมองว่าอนาคตดีพี่น้องสามารถต่อยอดได้ครับ
ครับ
ช่วงนี้ห้อยตินครับราคาเป็นยังไงเนี่ยหายากบ่ครับควาย
ราคากะ ดีขึ้นครับ ราคาควายก็ดีขึ้น ควายก็อยากหายากแน่ เนื้อก็ราคาขึ้นแน่หลายเติบอยู่ครับ ควายเนื้อนะ แต่ว่าคันซุมโครงสร้างอิหยังเขาก็เอาหมดครับ เขาเก็บเอาหมดแล้ว
นี่เนาะ ฮ้อยตี๋นเนาะ ก็ดีใจนำพี่น้องที่ยังทนเลี้ยงอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่ล่ะพี่น้องครับ ก็ยังราคาขยับขึ้นมาน้อย ถึงจะบ่เต็มร้อย แต่ขอให้ขึ้นครับ
ครับ
แต่ก็ยังมีกำลังใจในการเลี้ยงต่อไปครับ
ควายชุดนี้ผมยกมานี่ มันสิมีได้ใบมาแต่อันเพชรพารวยกับอันลูกโก้นะครับ ซุมอันบ่ได้ใบมาเด้อ คันหาซุมอันเขาเจ้าสนใจเลี้ยงใบเนี่ยบ่ต้องนั่นเด้อครับ
ครับ
คันมีก็บอกกันเลยครับ บ่มีก็บ่ว่าบ่ได้มาครับ เบิ่งเอา
แม่นครับ คือฮ้อยตี๋นเป็นคนที่ชัดเจนครับพี่น้อง
ครับ
คลิปนี้นะครับ ผมบ่าวต้อมและทางฮ้อยตี๋นครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ